ดนตรีบรรเลงเบาฉากเปิด เสียงนกร้องหรือเสียงลม ชายคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่ในห้องผู้ป่วยของโรงพยาบาลกลางป่า เขาคือเตชิน ชายวัยกลางคนท้วนที่เคยมีไปอย่างเอ้ยชายวันที่แค่หนึ่งเอ้ยชายวัยกลางคนเนี่ยเทอร์เมลที่อย่างบ้านหลังใหญ่ รถหรู ชื่อเสียง เงินทอง แต่วันนี้เขากลับต้องนอนเงียบงัน อยู่ท่ามกลางความเหงาที่ไม่มีใครมาเยี่ยมเลย แม้แต่คนเดียว เสียงเครื่องวัดชีพจรเบาเดียว เตชินมองเพดานสีขาวสายตาเลื่อนลอย เขาคิดถึงชีวิตที่ผ่านมา เขาทำงานหนักเพื่อครอบครัว แต่กลับห่างเหินจากลูกเมีย เขาวิ่งตามความสำเร็จจนหลงลืม ว่าใครกันที่ยืนอยู่ข้างเขามาตลอด วันหนึ่งมีเสียงแป๊กแดกดังขึ้นข้างเตียง อีกนานไหม กว่าฉันจะกลับไปได้ ชายชราผู้หนึ่งในผ้าเหลือง นั่งอยู่ริมหน้าต่างใบหน้าอ่อนโยน แววตาสงบนิ่ง ดังผู้รู้ กลับไปไลละโยม กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม แต่ถ้าเหมือนเดิมแล้วจะกลับไปทำไม ผู้บรรยาย คำพูดเรียบเรียบง่ายกลับเหมือนเกินกระทบใจลึก แต่ชินนิ่ง คิดใช่ ถ้าชีวิตเดิมทำให้เขาต้องลงเอยที่นี่ เขาจะกลับไปเพื่ออะไร หลวงตา ท่านเป็นใคร แค่คนผ่านมา เหมือนโยมนั่นแหละ ผู้บรรยาย พระชราหยิบหนังสือธรรมะเล่มเล็กจากย่ามแล้วยื่นให้เขา เวลาฟื้นร่างกาย โยมก็อย่าลืมฟื้นหัวใจด้วยนะ คืนนั้นเตชินเปิดหนังสืออ่านทั้งคืน เขาเจอบทหนึ่งที่ทำให้เขาน้ำตาซึม ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกำจัด แต่เป็นครูที่เราต้องเข้าใจ เสียงดนตรีอบอุ่น พอรุ่งเช้าพระชราไม่อยู่แล้ว พยาบาลบอกว่าไม่มีพระรูปไปมาที่นี้ในหลายเดือน เตชินออกจากโรงพยาบาลโดยร่างกายที่ดีขึ้น แต่ที่สำคัญกว่าคือใจที่เปลี่ยนไป เขากลับไปที่บ้าน โทรหาลูกสาวคนเดียวที่ไม่ได้พูดกันมานานหลายปี พ่อคิดถึงลูก ขอโทษ ที่พ่อไม่เคยอยู่ตรงนั้น ปลายสายเงียบไป ก่อนจะมีเสียงสะอื้นเบาดังขึ้น เขายิ้มน้ำตาไหล บางทีพระที่เขาพบนั้นอาจจะไม่ใช่แค่พระ แต่อาจเป็นเสียงกระซิบจากธรรมะที่มาตามหาเขาในวันที่เขาหลงทาง ปิด เราทุกคนล้วนผ่านมา แต่ระหว่างที่ยังมีลมหายใจ จงหันกลับมามองหัวใจตัวเอง ให้เจอ หลังจากเหตุการณ์วันนั้น เตชินก็เปลี่ยนไป เขากลับมาใช้ชีวิตเรียบง่ายบ้านหลังใหญ่ยังอยู่ที่เดิม แต่น้ำเสียงของเขาอ่อนโยนขึ้น แววตาเขาไม่แข็งกระด้างเหมือนเก่า เสียงน้ำรดต้นไม้เสียงก้อง เขาเริ่มปลูกต้นไม้หน้าบ้าน โทรหาลูกสาวทุกวันศุกร์ แม้จะยังไม่มีคำว่าให้อภัย แต่เสียงหัวเราะของลูกก็คือแสงแดดดวงใหม่ในใจเขา ผู้บรรยาย เตชินตัดสินใจไปเยี่ยมวัดกลางป่า วัดเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลที่เขาเคยพักฟื้น เผื่อว่าเขาอาจได้พบหลวงตาอีกครั้ง แต่เมื่อไปถึง เขาได้พบพระหนุ่มรูปหนึ่งแทน ชื่อว่าพระอนิล หลวงตาสุมนะ พระอนิลทวนคำท่านมรณภาพไปเมื่อห้าปีที่แล้วครับ ผู้บรรยาย หัวใจของเตชินสะดุด ไม่จริง ผมเพิ่งเจอท่านเมื่อไม่เดือนก่อน พระอนิลยิ้มไม่พูดอะไร แต่หยิบหนังสือท่านธรรมะเล่มหนึ่งจากชั้นวางแล้วส่งให้เขา ท่านฝากหนังสือเล่มนี้ไว้เสมอครับ ท่านบอกว่า ใครก็ตามที่เห็นทุกข์เป็นครู เขาจะได้บ้านหลังใหม่ในใจเขาเอง ผู้บรรยายเตชินเปิดหนังสือ พบข้อความสั้นจืนที่เขาเคยอ่านในโรงพยาบาล ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู แต่คือบทเรียนที่ปลุกให้ใจตื่น เขายิ้ม หลับตา แสงแดดลอดผ่านใบไม้ร่วงบนหน้าตักเขา เสียง ข้อคิดตอนจบ บางครั้งเราไม่ต้องตามหาธรรมะที่ไหนก่อน เพราะธรรมะอยู่ในใจที่พร้อมเปิดรับ สายลมอ่อนและเสียงโทรศัพท์สั่นค่ำวันหนึ่ง เตชินได้รับโทรศัพท์จากเบอร์ที่เขาจดจำได้ดี เบอร์ของพลอยลูกสาวคนเดียวของเขา เสียงปลายสายสั่นเครือ พ่อ หนูไม่ไหวแล้ว เขาทิ้งหนูไป หนูไม่เหลือใครเลย เตชินใจสั่นคำพูดที่เขาเคยพูดกับตัวเองเมื่อหลายเดือนก่อน วันนี้กลับออกจากปากลูกสาวที่เขาเคยทอดทิ้ง พ่ออยู่ตรงนี้ลูก พ่อไม่ไปไหนแล้ว เสียงประตูเปิดเบา <laughs> เสียงน้ำตาซ่อนอยู่ในบทสนทนา วันรุ่งขึ้นพลอยกลับมาบ้าน บ้านที่เธอเคยหลีกหนี เพราะรู้สึกว่าพ่อมีแต่ความเงียบและความเย็นชา แต่วันนี้พ่อเปลี่ยนไป เขาไม่ได้สอนเธอ ไม่ได้ตัดสิน เขาแค่นั่งอยู่ตรงนั้นครั้ง เหมือนที่หลวงตาเคยนั่งข้างเขาในโรงพยาบาลวันนั้น ลูกเจ็บก็ให้เจ็บ น้ำตาไม่ใช่ของอ่อนแอ แต่เป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้ไว้ซักหัวใจให้เบา เตชินชงโกโก้ร้อนให้ลูกสาวเขายื่นผ้าห่มให้ แล้วนั่งเงียบไม่พูดธรรมะ ไม่สอนเรื่องปล่อยวาง เพราะเขารู้ว่าธรรมะที่ดีที่สุดคือความเข้าใจที่ไม่รีบร้อน คืนนั้นพลอยร้องไห้ในอ้อมกอดของพ่อและหลับไปเหมือนเด็กหญิงตัวเล็กที่ที่ไม่ต้องเข้มแข็งอีกต่อไป หลายวันต่อมาพลอยถามพ่อว่า พ่อ พ่อเคยเสียใจขนาดนี้ไหม เคย แล้วพ่อทำยังไง ถึงผ่านมาได้ พ่อไม่ได้พยายามผ่านมา แต่พ่อยอมนั่งอยู่กับมัน จนมันค่อยผ่านไปเอง ผู้บรรยาย วันนั้นลูกสาวไม่ได้แค่เข้าใจความทุกข์ แต่เธอได้เห็นพ่อคนใหม่ พ่อที่ไม่ได้เก่งที่สุด แต่เป็นพ่อที่อยู่ตรงนั้น อย่างแท้จริง ดนตรีธรรมะ ข้อคิดตอนจบ บางครั้งการสอนธรรมะที่ลึกซึ้งที่สุด ไม่ได้อยู่ในคำพูดหรือบทสวดใดๆ แต่อยู่ในการนั่งอยู่ข้างคนที่ทุกข์โดยไม่ตัดสิน หรือรถโดยสารวิ่ง เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง พลอยนั่งอยู่ริมหน้าต่างรถโดยสาร เธอมองวิวข้างทางอย่างเงียบงัน มือของเธอกำกระดาษโน้ตใบเล็กๆที่เขียนด้วยลายมือของพ่อ ถ้าลูกเจอแม่ อย่ามองเธอด้วยตาคนเจ็บ แต่มองเธอด้วยใจที่เคยเข้าใจทุกข์มาแล้ว แม่ของเธอ จากไปตั้งแต่เธอยังเด็ก ไม่มีคำลา ไม่มีเหตุผล เหลือไว้เพียงคำถาม และความรู้สึกไม่พอในหัวใจ วันนี้ เธอจะไปหาแม่อีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อเอาคำตอบ แต่เพื่อวางบางอย่าง ที่เธอถือไว้หนักเหลือเกิน แม่แก่ลงกว่าที่พลอยจดจำ ดวงตาแม่ตกใจเล็กน้อยเมื่อเปิดประตูก่อนจะเอเบาลูพลอย ใช่ค่ะ แม่ ขอโทษ เสียงสะอื้นจันตา น้ำตาของแม่ไหลไม่หยุด แต่น่าแปลก พลอยกลับรู้สึกใจเบา ไม่มีคำต่อว่า ไม่มีคำประชด มีแค่คำหนึ่ง ที่เธอพูดออกไปด้วยรอยยิ้มทั้งน้ำตา พลอย ให้อภัยแล้วค่ะ แม่ทรุดลง กอดลูกไว้แน่น เหมือนเด็กที่เพิ่งได้ของรักคืน เสียงคลื่นเบา เสียงลมหายใจลึก คืนนั้นพลอยนอนที่บ้านแม่บนหลังตู้ไม้เก่า เธอเห็นสมุดบันทึกเล่มเล็กเปิดดู จึงรู้ว่าแม่เฝ้ามองเธอมาตลอด แอบเก็บภาพข่าวตอนเธอรับปริญญาตัดบทสัมภาษณ์เธอจากนิตยสาร และมีหน้าหนึ่งที่เขียนไว้ว่า ถึงจะไม่ได้อยู่ข้างแม่แต่แม่คิดถึงทุกวัน ถ้าได้เจออีกครั้ง จะไม่ยอมเสียเธอไปอีกเลย วันต่อมาพลอยโทรหาพ่อ พ่อ ลูกทำได้แล้ว แม่ร้องไห้หนักมากเลย แต่ลูกรู้สึกเหมือนหัวใจได้กลับบ้าน พ่อเงียบไปนานก่อนจะพูดเบาๆว่า ดีแล้วลูก ให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับ แต่เพราะลูกสมควรได้พัก ข้อคิดตอนจบ การให้อภัยไม่ได้เปลี่ยนอดีต แต่มันเปลี่ยนหัวใจเราในวันนี้ จากใจที่เหนื่อยล้า กลายเป็นใจที่กลับบ้านได้อีกครั้งเสียงจิ้งหรีดยามเช้า เสียงนก เสียงระฆังวัด เช้าวันหนึ่งในต้นฤดูฝน ตาชินนุ่งขาวห่มขาว นั่งอยู่ใต้ต้นโพหลังวัดเล็กในป่า ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีธุรกิจ ไม่มีลูกค้า ไม่มีความเร่งรีบ มีเพียงเสียงลมหายใจและเสียงใบไม้ไหวเบาๆ เขาตัดสินใจบวชชั่วคราว สิบห้า วัน เพื่อตอบแทนบุญคุณชีวิต และเพื่อเฝ้ามองหัวใจตัวเอง อย่างเงียบผู้บรรยาย วันที่สามของการบวช เขานั่งใต้ต้นไม้หลังฉันเพล สายตาเขาเห็นเงาไม้พลิ้วไหวไปมา เหมือนใจคนที่ไม่มีหลัก ทำไมใจถึงอยู่ไม่สุขนะ ทั้งที่ไม่มีอะไรต้องทำแล้วแท้ หลวงพ่อรูปหนึ่งเดินผ่านมา ได้ยินคำถามนั้น และยิ้มอย่างสงบ เพราะโยมยังไม่รู้ว่า ไม่มีอะไร คืออะไร เตชินนิ่งไป ใช่ เขามีเวลา มีความสงบ แต่ลึกเขายังหิว หิวความสำเร็จ หิวเสียงชื่นชม แม้ร่างจะอยู่ในวัด แต่ใจยังวิ่งไปไกลวันรุ่งขึ้น ฝนตกทั้งวัน เตชินถูกสั่งให้กวาดใบไม้หน้าวัด เขากวาดไปเรื่อยๆอย่างไม่มีเป้าหมาย จนกระทั่งมือเริ่มช้ำ เหงื่อเริ่มไหล และเขาเริ่มเหนื่อย เขาหยุด หันกลับไปมองไม้ไม้ที่เขากวาด ปลิวกลับมาเหมือนเดิม ทำไมเรากวาดเท่าไหร่ก็ไม่หมด เหนื่อยเปล่าไหมเนี่ย หลวงพ่อท่านเดิมเดินผ่านมาอีกครั้ง และพูดเบาๆว่า กวาดใบไม้ไม่ใช่เพื่อให้มันหมด แต่เพื่อให้เรารู้ว่าใจเรากำลังคิดจะหยุดตอนไหน คืนนั้นเตชินนั่งสมาธิ หัวใจเขาเงียบอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ไม่มีความคิด ไม่มีแผน ไม่มีคำถาม มีแค่ความว่าง ที่ไม่โดดเดี่ยว แต่มันกลับ อิ่ม อิ่ม อย่างประหลาด พรุ่งนี้ เขาจะสึกแล้ว แต่ใจเขาไม่ได้รีบร้อนกลับไปหาอะไรอีก เขารู้แล้วว่า ไม่มีอะไรต้องคว้า ไม่มีใครต้องเอาชนะ เพราะใต้เงาไม้ไม่มีใครจริง มีแค่ใจที่ต้องรู้จักมันให้ดี ข้อคิดตอนจบ ความว่างไม่ใช่ความไม่มี แต่คือพื้นที่ในใจ ที่พร้อมจะจะวางทุกอย่างเพื่อจะพบกับเราที่แท้จริง เสียงประตูเปิด เสียงโทรศัพท์สำนักงาน เสียงเครื่องปริ้นเบา ผู้บรรยาย หลังจากผ่านการบวชสิบห้าวัน เตชินกลับสู่ชีวิตเดิมออฟฟิศของเขายังอยู่ ลูกน้องก็ยังยิ้มให้ แต่บางอย่างกลับไม่เหมือนเดิม เขารู้สึกถึงความเร่งรีบ ความเครียด และความคาดหวังรอบตัวที่เหมือนกรงที่เขาเคยอยู่โดยไม่รู้ตัว ผู้เบย ตอนประชุมเขาเริ่มเห็นความตึงเครียดของพนักงานคนหนึ่งพูดเสียงสั่น อีกคนตอบแรงเกินไป เขาเคยเป็นคนแบบนั้น เคยเป็นคนที่คิดว่าความเด็ดขาดคือพลัง แต่วันนี้เขาเลือกจะฟัง พอเราฟังอย่างแท้จริง เราจะรู้ว่าไม่มีใครอยากผิด มีแต่คนที่อยากเข้าใจ แต่พูดไม่เป็นเท่านั้นเอง วันหนึ่งมีพนักงานใหม่คนหนึ่งมาหาเขา น้ำตาคลอ ขอโทษค่ะ หนูทำงานผิดพลาดอีกแล้ว ไม่รู้ว่าควรลาออกดีไหม เตชินมองหน้าเธอ แล้วพูดเบาๆว่า ผิดไม่ได้ น่ากลัวข้านกลัวที่จะเรียนรู้ล้มได้ แต่ล้มแล้วอย่าเกลียดตัวเอง เพราะนั่นคือการซ้ำเติมจากข้างใน เสียงดนตรีคอ ชินเปลี่ยนวิธีบริหารบริษัท จากเดิมที่เน้นตัวเลข เขาเริ่มถามว่า คนในออฟฟิศสุขภาพใจดีไหม เขาทำห้องพักใจเล็กๆพร้อมหนังสือธรรมะและชาอุ่น บางคนอาจมองไร้ลายรา แต่บางคนน้ำตาไหลทันที ที่ได้อ่านบันทึกหนึ่งบนผนังที่เขาเขียนไว้ อย่าลืมว่า ใจของคุณสำคัญกว่างานที่คุณทำ เพราะถ้าใจไม่อยู่ งานจะไม่มีความหมาย ของเขามาเยี่ยมที่ออฟฟิศวันหนึ่ง เธอมองรอบแยงแล้วพูดเบาว่า พ่อเปลี่ยนบริษัทเป็นวัดยอมล้อมเลยนะ พ่อไม่ได้เปลี่ยนที่นี่หรอกลูก พ่อแค่เปลี่ยนใจใจแล้วทุกอย่างรอบตัวมันเลยเปลี่ยนไปด้วย เสียงลมหายใจลึก เสียงระฆังวัด เรากลับไปอยู่ที่เดิมได้ แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเดิม เพราะถ้าใจเราตื่น โลกใบเดิมจะกลายเป็นสถานที่ใหม่ทันที พลอยตื่นแต่เช้าใส่ชุดขาวพอดีตัว ถือถุงใส่ดอกไม้ธูปเทียน ก้าวเข้าไปในวัดเงียบที่เธอไม่เคยเข้าเองโดยสมัครใจมาก่อน วันนี้ไม่มีใครบังคับ ไม่มีคำสอนจากพ่อ มีแค่เธอฮะกับใจที่อยากหาที่พัก เธอนั่งมองพระสงฆ์ฉันอาหารด้วยความเรียบง่าย เงียบสงบ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีใครสนใจว่าเธอแต่งตัวยังไง ไม่มีการแข่งขัน ไม่มีเสียงเปรียบเทียบ และนั่นเองที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยปลอดภัยเป็นแรกในรอบหลายปี เสียงรองเท้าแตะพื้นปูนนิ่มแดนเอ็นนัวชินวัวแฟแฮฟสึกปลอบหลายปี หลังจากเก็บจานเธอเดินเล่นรอบวัด และได้พบกับพระหนุ่มรูปหนึ่งท่าทางสงบเดินช้าพร้อมไม้กวาดทางมะพร้าวในมือ เธอไหว้ท่านแล้วถามเบาว่าหลวงพี่ เวลาอกหักนี้ต้องทำยังไงคะ ใจเราถูกหลอกหรือเราหลอกใจตัวเอง ดีแล้วที่รู้ เพราะการเริ่มเห็นความจริง คือการเริ่มต้นรักตัวเองใหม่อย่างแท้จริง วันต่อมาพลอยขออยู่ปฏิบัติธรรมสามวัน ไม่ใช่เพื่อเป็นคนดี ไม่ ไม่ใช่เพื่อให้ใครเห็น แต่เพื่อได้ยินเสียงของใจตัวเองที่เธอละเลยมานาน เสียงเดินจงกรม ในในคืนสุดท้าย ฝนตกพรำพลอยนั่งอยู่ในศาลาวัด สวมเสื้อคลุมบางๆเธอหลับตา แล้วน้ำตาไหล ไม่ได้ไหลเพราะเสียใจ แต่เพราะใจมันค่อยหายเจ็บ โดยไม่ต้องมีคำตอบอะไรเลย ก่อนกลับบ้านพระอนินท์พูดกันลึกพอ ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเข้าใจทีเดียว แต่อยู่ในทุกลมหายใจ ถ้าเรารู้จักฟังให้ลึกพอ